ครับวันนี้มี ลูกศิษย์ครับผม อ่าเป็นชุดแฟรนไชส์ครับผมที่ผมออกมาสอนวันนี้ก็ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนเดิมครับผมครับอยู่ที่อำเภอ อำอำเภอ อำเภอหนองพอกเนาะ อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมครับ อยู่ที่บ้านโนนสว่างครับผมครับตอนนี้ก็ ฝึกได้วันที่สองแล้วครับวันนี้วันที่สองนะครับ ก็ น่าจะได้สักประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เติมน้ำด้วยครับเติมน้ำด้วยเอาน้ำเอาน้ำแป้งลงด้วยมันมันลึกเกินไป
มันเลือกกันไป
เออเติมน้ำแป้งครับเติมน้ำแป้ง
เร็วๆค่ะ ไปเลย
แต่ก่อนทำไม
อ่าใจเย็นครับใจเย็นไม่ต้อง
เออนะ ค่ะใส่ก่อนเถอะ
อ่าเติมไปเลยครับตรงไหนมันลึกเริ่มเติมเติมไปเลยต้องดูด้วยนะครับว่าเวลาหยอด ต้องให้ได้สามส่วนแล้วก็หยอดตัวน้ำตัวน้ำกะทินะครับ
โอเคครับ
จะได้โอเคจะได้เป๊ะ มันจะได้ไม่หวานมากนะครับถ้าเราหยอดน้ำกะทิเกินไปมันจะหวานมาก
รอก่อนแป๊บนึงนะครับ
อิหยังกับแพง
ไม่เห็น
ก็อยู่ในบ้านเลย
เงียบก่อน
ม้ากะสิขวบละ
เดี๋ยวให้คลิปไป
ให้เงียบก่อน
ม้ากะสิสวบ งูหมา
เอิ้นเพิ่นน่ะบ่
เอื้อนแล้ว
วันนี้
ม้ากะสิสวบงูหมา
ทำครั้งละกิโลนะครับที่เราหยอด ไส้ที่หยอดตอนนี้
เดี๋ยวไปข้างนึงค่ะ
อืมไปให้คลิปไป
เอาใส่ให้หน่อย
เอารถมาจอดที่รถนะ
อ่า ไส้ตอนนี้ก็มีหลากหลายนะครับวันนี้เราทำไส้อยู่ที่ประมาณหกไส้ด้วยกัน ห้าไส้หรือหกไส้หกไส้ครับผม
ต่อไป
สอนทั้งสองคนครับ อ่าก็คือมีแฟนเขาด้วย สองคนเรียนด้วยกัน ครับผมตอนนี้ ก็ตัดออกก็ได้ขายเยอะครับวันนี้ก็ขายหน้างานด้วย ก็ยายแกก็มาช่วยด้วยครับ ไส้ตัวนี้ก็มีไส้เป็นไส้เผือกข้าวโพด หอมนะครับแล้วก็ ข้าวโพดจะมีสอง น่าจะ แล้วก็มีมันม่วง มันม่วงแล้วก็ฟักทองด้วย
ใหญ่คือน้าเฮีย
ก็แล้วแต่เราจะนิยมใช้นะครับเป็น ไส้แบบไหน ดัดแปลงกันเอาได้ครับผม
เดี๋ยวอีกลูกก็ต้องปัน
นี่ครับ ก็น่าจะเหลือง
สวยมาก
อ่าสวยครับผม
สวยมากครับ
ก็แค่ก็ยังได้อยู่ครับตอนนี้ยังได้อยู่แค่ก็โอเคอยู่ ก็มาสอนที่บ้านนะครับชุดแฟรนไชส์ตัวนี้ก็ผมจะแถมชุดเตาให้ด้วยสามเตานะครับเป็นชุดอุปกรณ์นะครับที่ผม ให้มา แล้วก็มี
หมดยังชุด
เอ่อ
แล้วอันนี้
มีแป้งมีอะไรแถมให้ด้วยครับผม
ที่อันนี้
เวลามาทำหน้างานนะครับผมจะได้สอน
พอดี balance กัน ลงตัวกันพอดี
ก็มาดูครับตอนเอาออกเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็ได้ออกแล้วครับ
ครับผมจะจะเสร็จแล้วครับ
ครับ
อีกนิดนึงครับวันละทีนึง
ครับ ตอนนี้ก็จะได้เวลาเปิดตัวเบ้าแรกนะครับ ที่เราหยอดไปเมื่อกี้
บอก
อ่า เปิดเลยครับ
ใส่มันเสียเสร็จ
โอเค สวยนะครับเบ้านี้สวย
อีพ่อบ่ใส่
สุกเสมอ
นี่แม่
สวยมาก
นี่ญาติกัน
อ่าหยอด อ่า ดูดูวิธีแกะออกครับผม
นะคนไม่ทีเลยส่งไหมกับหลานกดคือเลยส่งไหมของคุณแม่
เรามาสอนกันถึงบ้านเลยนะครับ วันนี้
บัว
อ่ะ มาดู
ให้แบบนี้เล่นจะของแบบไป เมียวหมา ก็จะบอกว่าเมียวหมา เมียวหมา กับปลาแทนเอ้ยกับปลาสันเอ้ยกับปลาแทนเอ้ยกับปลาแป้ง กับปลาสันกับปลาแทน โอ้ยสีหล่ออยู่แล้ว โต๊ะ
ใจเย็นครับไม่ต้องสั่น <laughs> ถ้าไม่ถ่ายไม่ถ่ายวิดีโอก็ <laughs> ออกง่ายนะครับ ถ้าถ่ายวิดีโอแล้วสั่น <laughs> ธรรมดาครับผมครับ ดูดูกันไปเรื่อยครับผม
ไม่นี่ละไอ้นี่ละ
อ่าเดี๋ยวจะบอกเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ตะแกรง
เนี่ยครับ ที่มันควันๆนี่ไม่ใช่เพราะว่าไอ้นี่นะครับ ไอ้แผ่นที่รองข้างล่างครับ เวลาเราเขย่านะครับ มัน ไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวน้ำแป้งมันจะตกไปข้างล่างนะครับ ระวังดีๆด้วย ถ้าถ้าไม่ระวังก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับมันจะควันขึ้นอย่างเงี้ย
ข้างล่าง
อ่ามันจะไอขึ้นครับผม มันจะทำให้ขนมครกเหม็นไหม้ด้วยนะครับ เวลาเขย่าก็สังเกตด้วยนะครับ ลูกศิษย์ท่านไหนที่เขย่ายังไม่คล่องนะครับเอาตัวนี้ไปเป็น ประสบการณ์นะครับ ดูดูไว้ คลิปแต่ละคลิปผมจะบอกตลอดนะครับ ว่าวิธีการ เวลามันเกิดปัญหานะครับ แล้วเอาไปแก้กันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ออกง่ายอยู่นะครับ แต่ เรายัง สั่นๆ เวลา เราถ่ายวิดีโอ <laughs> จะตื่นเต้นนิดหน่อย วางช้อนไว้ก่อนก็ได้ครับผม ไม่ต้องรื้อแล้วก็ ดึงขึ้น ดูซ้ายขวาด้วย ดูซ้ายขวาด้วยครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ครับ โอเค ด้านกลางยกได้ไหม ยกไม่ได้ค่อยๆขยับนะครับ สวยแต่ยัง โอเคครับผม ไม่เป็นไร ตัดออกก็ได้ ทำขึ้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูเบ้าใหม่ครับ เบ้านี้อาจจะสั่นๆนิดหนึ่ง อ่ามาสังเกตดูครับเนี่ย มันขึ้นยังไม่หายเลยนะครับเพราะว่ามันต้องรอให้มัน จนกว่าจนกว่าแป้งที่อยู่ด้านล่างอะครับมันจะไหม้หมดนะครับ ถ้าเราจะแก้ปัญหาจริงๆก็ต้องเปิด
ไปให้งานด้วย
เอากระทะออกแล้วก็เคลียร์ตัวที่ไหม้ออกนะครับถ้าอยากให้หมดไวๆนะไอ้ควัน แต่เราแก้ปัญหาก็คือถ้าถ้าเราไม่เอาออกก็พยายามขยับขยับฝาอย่าอย่าอย่าให้มาด้านนี้ครับอย่าให้มาเนี่ยเดี๋ยวควันจะเข้าต้องพยายามขยับฝาลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อไม่ควันที่มันออกมามันเข้าไปด้านในของตัวขนมครก ทำให้เหม็นไหม้นะครับ ไม่หอมไม่อร่อยครับผมครับ เหมือนเราหุงข้าวแล้วข้าวไหม้อะครับมันจะเป็นกลิ่นแบบนั้นเลย เหมือนกันนะครับ ก็พยายามสังเกตด้วยเวลาเขย่านะครับพยายามกระเชาะค่อยๆไม่ต้องแรงมากเวลาเรา เวลาเราร่อนขนมครกนะครับ ออกง่ายนะครับแต่ ธรรมดา
ร้อน มาแท็ก
วันนี้ไม่ได้เอาขาขากล้องมาด้วยครับผมเพราะว่าลืม
แม่ไปส่งแม่จิม
<laughs> มาไกลด้วย
ว่าจักรยานนี่ เออ
ก็เมื่อคืนก็ พักพักอยู่ที่นี่นะครับ
ไปเลย เรียนอีก
อ่า
ขี่ซาเล้งไปติล่ะน้อง
ลาลาก็เคยไปอยู่ ลาก็เคยไปคนเดียว ออกไปออกมาเห็นบ่บ่งบ่งน้ำเห็นบ่
ครับมาดูขนมครกที่ตัดกันนะครับ เราจะใส่กล่องกล่องที่เราใส่ก็จะประมาณนี้ครับนะ นะครับใช้เป็นกล่องใสนะครับ ขนาดกล่อง ยังไม่แน่ใจว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ ยังไม่เคย ถ้าเราใส่เป็นกล่องแบบนี้มันจะดูสวยนะครับสวยขนมครกออกมาจะดูสวย เราใส่กล่องเราจะไม่ปิดฝานะครับเพื่อจะให้ขนมครกตลอดเออเรากรอบอยู่ตลอดถ้าเราปิดฝาขนมครกนะครับขนมครกมันจะไม่กรอบถ้าเราปิดฝา ออกจากกันอย่างนี้เวลาเราใส่ถุงนะครับขนมครกมันจะกรอบไม่นาน มันจะยุ่ยนะครับขนมครกมันจะอ่อนตัว อ่ากรอบไม่นานครับผมครับ ก็ มาดูอีกครกหนึ่งครับมาดูอีกเบ้าหนึ่งที่เราทำกัน อ่าสุกแล้วแหละออกได้เลยครับผม กรรไกร แทงให้รอบเลยครับแทงให้รอบเลย อ่านี่แหละครับเวลาเราแทงรอบแล้วมัน มันจะมันจะขยับขึ้นนะครับขนมครกเวลาเราออกเราจะเอาออกง่าย ถ้าเราแทงขึ้นแล้วมันจะร่อนขึ้นเลย ถ้าคนที่ยังหาประสบการณ์ก็พยายามนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับเวลาแทงค่อยๆแทงขึ้นแทงขึ้นทีละนิดทีละนิดและช้อนก็ค่อยแคะแคะแคะขึ้นทีละหลุมทีละหลุมนะครับ ถ้าคนยังยังไม่ชำนาญนะครับถ้าคนชำนาญแล้วก็จะแคะแคะยาวเลยครับ ยาวเป็นวงมาเลย
เจ้ย
เราจะวางช้อนไว้ที่แถวแถวที่สองของขนมครกนะครับเวลาเราทำเราวางไว้ตรงนี้แถวที่สองของขนมครก วางแล้วไปไล่เราไล่เราไล่ทีละชิ้นทีละชิ้นออกมาด้านข้างนะครับไล่ไปเลย ขนมครกจะออกง่ายครับผมถ้ามันร่อนครับถ้าไม่ร่อนเราค่อยๆแค่แค่ดันดันดันขึ้นทีละหลุมทีละหลุมนะครับ เพื่อให้ขนมครกออกง่ายเป็นแผ่นสวย แต่ ถ้ายังไงก็มันมันก็ไม่จำเป็นครับต้องออกเป็นแผ่นตลอดบางทีเราออกไม่ได้จริงๆเราก็ต้องตัดครับผม ก็คือเราแก้ปัญหาที่ ที่หน้างานครับผมถ้าหน้างานเราออกช้าแล้วก็จะได้ขายช้า ไม่ต้องไปกังวลว่าต้องออกเป็นแผ่นตลอดนะครับเราออกตรงไหนเราก็ขายได้เหมือนเดิม เราก็ต้องไปตัดออกแล้วก็มา อ่า อ่าคว่ำใส่กันนะครับ เหมือนเดิมครับผมต้องตัดเป็นหลุมเหมือนเดิม ถ้าจะเอาสวยงามตลอดมันก็คงไม่ได้ครับผมบางครั้งก็เราก็ออกไม่ได้ บางครั้งก็ออกง่ายง่ายบางครั้งก็ออกยากเพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่นะครับ อ่าออกแล้วแหละเดี๋ยวช้อนวางตรงนี้ครับผม ช้อนวางตรงนี้เออวางแล้วก็หยิบทั้งสองดึงขึ้นเลย พอวางแถวสองอ่าตัวนี้จับด้วยแล้วก็ดึงดึงขึ้นเลยครับดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลยดึงขึ้นเลยเออนั่นแหละไม่วางเลยครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปไหนนี่มันไม่ขาดครับไม่ขาด
อ๋อไม่ขาด
ครับถ้ามันเย็นแล้วมันมันจะขาดเพราะมันจะกรอบครับผม ขนมครกถ้าเย็นแล้วมันจะขาดครับผมเวลาเราวางเราเราออกจากเตามันจะเหนียวอยู่นะครับถ้าเราถ้าเราวางไว้สักหน่อยหนึ่งมันก็จะมันจะมันจะแข็งตัวนะครับเป็นจะแข็งตัวมันจะกรอบ มันจะทำให้ขนมครก อ่าขาดออกจากกันง่ายเพราะมันกรอบนะครับ ถ้าเราออกจากเตาจริงๆถ้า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 เรามีประสบการณ์แล้วเราจะดึงขึ้นเลยก็ได้เวลาเราออกเราออกไม่ได้นะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่าขนมครกจะขาดเวลาเราออกนะครับมันจะเหนียวอยู่แล้วมันจะเกาะกัน แต่ส่วนมาก
คือว่าของห่มแทน
จะ คำนึงถึงว่า
ของห่มทุ่มน้ำเนี่ย
มันจะ
มันก็กวดออกทุกคน
มันจะกรอบมันจะขาดแต่มันไม่ขาดนะครับเพราะมันจะเหนียวติดกัน
นี่
อ่าพอแล้วแหละดูตัวนี้ กับสองตัวนี้นะครับที่มันยังเยอะอยู่อ่า ออกแล้วก็ตัวนี้ ครับโอเคครับผมครับหยอดน้ำตาลได้เลย พยายามสังเกตด้วยนะครับ ถ้าเรายังเขย่า ไม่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  ไม่เก่งนะครับมันมันมันจะมันจะไม่ค่อยทั่วเท่าไหร่เพราะว่ามือเรามันไม่ไม่ไม่เที่ยงไม่เสมอนะครับเวลาเราร่อน ถ้ามือเราเสมอเสมอกันแล้วเราร่อนอ่ะเวลาเราร่อนอ่ะเวลาร่อนขยับปั๊บไอตัวแป้งมันมันจะเฉาะ เฉาะไปในทิศทางเดียวกันแล้วมันก็จะเสมอนะครับ น้ำตาลตัวไหนมันน้อยก็หยอดไปอีกเด้อ ดูระดับน้ำตาลด้วยครับ
เฮียนอยู่ไสบัดนี้
เห็นไหม
เฮียนไปเจ้ย
เออนั่นไกลอยู่
บ้านน้อย
มันเนาะ
เอาน้ำตาลมาหยอดตัวนี้หน่อยเพราะเมื่อกี้เห็นไม่ค่อยหยอดได้โดนเท่าไหร่ครับ
ยังไม่โดน
ครับผม อ่าโอเคครับ
เอาใส่นี่นะ
เวลาหยอดน้ำตาลต้องให้โดนทุกเบ้านะครับ เดี๋ยวลูกค้าชิมแล้วก็จะบอกว่า โอ้ยทำไมทำไมเอ่อหลุมนี้ไม่หวานทำไมหลุมนี้หวานจังเลยอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับมันจะไม่เสมอกันนะครับถ้าเราหยอดน้ำตาลไม่เสมอ
โตท่านใจบ่
ถ้าเราอยากให้ได้มันหวานความหวานขึ้นมา
เอาต้นหอมมา
เราก็ต้องพยายามหยอดให้ไม่ได้ทุกหลุมนะครับ
นี่มันเจ้ยยังจังอยู่บ่
มันอาจจะมีหลุมไหนหลุมหนึ่งที่เราเผลอแล้วไม่ได้หยอด
สองกองไปนะก็ไปคิดไป
หยอดน้ำตาลนะครับ
ผมว่าไปยัง
จะมีครับมีทุกหลุมมีทุกคนครับที่หยอดใหม่ๆมันจะโดนทุกคนครับผม
นี่ได้ยินบ่
อ่าตัวนี้ก็โดนโดนแล้วก็โดนหลายหลุมอยู่ ที่ผมชิมมานะครับ
นั่นไม่ยัง
นั่งกิน
ไปโลกโลกไป
พ่อเจ๊พ่อใจเด้อ สิพ่อเมียมันนะ
อืม เอาไปเฮ็ดงานแล้วติ
นี่ครับก็หน้าบ้านลูกศิษย์ก็ประมาณนี้ครับผม เนี่ยครับตรงนี้เป็น บ้านในหมู่บ้านนะครับหมู่บ้าน ก็ถือว่าหมู่บ้านนี้หมู่บ้านใหญ่นะครับ คนก็ หลายอยู่เยอะอยู่
เจ้ยเจ้ยตักน้ำไอ้ขนมให้แน่ตักแป้งให้แน่ แป้งให้
เนี่ยไปพ่อกิน
ใครที่เข้ามาชมใหม่ๆก็เข้าไปดูได้นะครับ ในคลิปวิดีโอมีทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ
แป้งไงข่อยเอามาใส่น้ำกันแล้วไหม
วิธีการทำขนมครกไม่ว่าจะเป็นสูตรนะครับสูตรผมก็มีไว้ให้ ผมจะบอกทุกคลิปนะครับว่าสูตรผมมีสูตรอะไรมั่งนะครับสูตรตั้งแต่หนึ่งกิโลครึ่งกิโลก็มีครึ่งกิโลหนึ่งกิโล
บ่ คนก่อนนะ
สองกิโลสามกิโล อ่าแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาขนมครกนะครับทุกอย่างเลย แก้ปัญหาเกี่ยวกับการติดกระทะหรือว่าวิธีการหยอดนะครับทุกอย่างนะครับ การทำขนมครกทุกอย่างผมจะมีไว้ให้ในคลิปนะครับตั้งแต่คลิปต้นเรื่องถึงคลิปท้ายเรื่องนะครับ แล้วก็เป็นคลิป สำหรับแฟรนไชส์หรือว่าการรีวิวชุดเตานะครับ จะมีไว้อยู่ในชุดขนมครกอยู่แล้วนะครับเข้าไปดูได้ครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่เข้าไปชมใหม่ๆนะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากติดต่อ กับอาจารย์เองก็มีเบอร์โทรนะครับ โทรที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สอง นะครับ โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ